เอาสติเข้าไปควบคุมอยู่ ตลอดเวลา แล้วร่างกายนี้จะเป็นไปยังไงผู้ภาวนาจะมีนิมิตอะไรจะมีเสียงมีรูปอะไรปรากฏ ก็ไม่ไม่ส่งไปตามมันไม่หวั่นไหวตามมัน มีแต่สอนใจตัวเองว่าสิ่งที่รู้ที่เห็นที่ได้ยินนั้นล้วนแต่ไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา อ่า ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเรื่อยไปทวนกระแสจิตกลับเข้ามาเรื่อยๆอย่าส่งไปตามเสียงอย่าส่งไปตามรูปเหล่านั้น อ้าวลองทำดูสิ
พระพุทธเจ้าสอนให้รู้เท่านิมิตเหล่านั้น เมื่อ มันทานต่ออำนาจแห่งสมาธิไม่ได้มันก็ถอนตัวออกไป บัดนี้ปัญญาก็ตามรู้เท่าวันนี้ ว่านิมิตต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นสังขาร ธรรมประเภทหนึ่งเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ดับไป ไม่มีแก่นสารอะไรไม่ใช่ธรรมวิเศษอะไร แล้วปัญญา ก็กำหนดรู้เท่าอย่างนี้ แล้วก็ไปสำรวมจิตอยู่ภายในไม่หวั่นไหว ไม่ส่งไปตามนิมิตนั้น ไม่นานนิมิตนั้นมันก็ดับไป นี่นะ เมื่อนิมิตทั้งหลายดับไปแล้วจิตก็เบิกบานผ่องใส จิตก็รวมลงแน่วแน่อ่า แต่ถ้าหากว่า ไม่รู้เท่านิมิตนั้น เมื่อนิมิตนั้นเกิดขึ้นแล้ว ส่งใจไปตาม ถ้านิมิตที่น่ากลัวก็ตกใจ จิตก็ถอนจากสมาธิ ก็เป็นสมาธิไม่ได้อืม ถ้าเป็นนิมิตที่สวยๆงามน่ารักน่าใคร่ ก็เกิดความรักความใคร่ เพลิดเพลินไปตามนิมิตนั้นเสีย จิตก็สงบไม่ได้นี่เรียกว่าไม่รู้เท่านิมิตอ่าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องให้รู้ไว้ทั้ง ส่วนดีและส่วนชั่วนิมิตทั้งหลายนั่นนะ ถ้ามันเกิดมีขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะได้รู้เท่าตามเป็นจริงไม่ยึดไม่ถือ แล้วมันก็ดับไปเองอ่าเป็นอย่างนั้น แต่บางคนก็ไม่มีดอกนิมิตเหล่านั้นนะไม่เป็น ก็ตาม อัธยาศัยของใครของเรา ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดหาไม่ได้ ถึงไม่เห็นนิมิตเหล่านั้นบางคนก็หงอยเหงา จืดชืดตัว การภาวนาไม่เห็นนิมิตอะไรเลยอย่างนี้ มัน ทำให้เบื่อหน่าย อันนั้นก็ไม่ถูกต้อง เมื่อไม่เห็นนิมิตเช่นนั้น เราก็เอา ร่างกายนี่เนี่ยเป็นนิมิตนะ ร่างกายนี่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม นี่ถ้าเราเพ่งลม หายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นอารมณ์อยู่อย่างนี้นะ มันก็เป็นนิมิตประเภทหนึ่งนี่นะ ให้เข้าใจ เรากำหนดรู้ลมเข้าลมออกได้อย่างนี้ก็เท่ากับว่ากำหนดรู้นิมิตอ่า อ่าเราภาวนาคราวนี้เอาลมเป็นนิมิต เป็นเครื่องหมาย จิตใจกำหนดรู้อยู่แต่ลมเข้าลมออก เช่นนี้มันก็ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่นเลย ถ้าเผลอสติเข้าไปมันก็คิด อ้าวตั้งสติกำหนด ลมหายใจเข้าออกไหมอย่างนี้นะ ก็กำหนด พยายามอย่าให้มันเผลออย่างนี้ไปเรื่อยๆเมื่อไม่มันไม่เผลอแล้ววันนี้ จิตใจที่ถูกประคับประคองอยู่ ด้วยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก มันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้คิดไปทางอื่น เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็รวมลงไปอย่างนี้นะ จิตนี่มันก็รวมลงไปได้เป็นหนึ่งลงไป อืม เรื่องภาวนานี่ขออย่าไป หนีหลัก คือสติสัมปชัญญะ คุณธรรมสองอย่างนี้เป็นอุปการะแก่การสมาธิภาวนา ตลอดถึงการเจริญวิปัสสนา มันก็ต้องมีสติสัมปชัญญะนี่กำกับทุกระยะไปเลย ไอ้ความคิดการคิดการพิจารณา มันจะรู้แจ้งไปได้ก็เพราะอาศัยสติสัมปชัญญะนี่กำหนดรู้ รู้จิตตัวเองหมายความว่างั้นแหละ ประคองจิตนี้ไว้ไม่ให้มันหันเหไป นอกทางอ่ะ เหตุนั้นมันจึงได้รู้แจ้งไปตามเป็นจริง เมื่อเราพิจารณาสิ่งใดนี้ก็ให้รู้สิ่งนั้นไปตลอดสายเลย ให้รู้ความจริงของสิ่งนั้นไปตลอด เมื่อเห็นจริงตามตามเป็นจริงด้วยปัญญาแล้ว ก็ ปล่อยวางไม่ใช่ยึดถือ ที่การที่เราหยิบยกมาพิจารณานั่นน่ะ ก็เพราะบางทีจิตใจมันสงสัยอยู่มันหลงยึดหลงถืออยู่ ดังนั้นเราจึงหยิบยกมาพิจารณาตีแผ่ออกดู เช่นรูปร่างกายอันเนี้ย ที่ สมมุติกันว่าเราว่าเขาว่าตัวว่าตนอยู่ในโลกอันเนี้ย มันเป็นของเราจริงๆเหรออย่างนี้นะ เมื่อเราเพ่งพิจารณาแยกแยะออกกันไปดูแล้ว มันก็มันไม่เห็นมีเขามีเรามีตัวมีตนอยู่ที่ไหนอ่ะ กองนั้นก็ธาตุดินกองนี้ก็ธาตุน้ำ กองนั้นก็ธาตุไฟกองนี้ก็ธาตุลมอืม แล้วอย่างนี้หาตัวไม่เจอแล้ว อืม เป็นแต่สภาวะธาตุอยู่เฉยๆดังนั้นเมื่อเราพิจารณาเป็นกองกองไปเห็นตามเป็นจริง อย่างนั้นแล้วเมื่อเห็นว่าไม่ใช่ของเราแล้วก็วางสิแบบนี้นะ จะไปถือไว้ทำไมอ่ะ ก็การการถือธาตุอันนี้ไว้ อย่างนั้นก็หมายความว่าเราไปถือเอาของไม่เที่ยง